องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูจะดำเนินการจัดเก็บภาษีในเขตพื้นที่ตำบลปางหมู โดยให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีชำระภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังรายการต่อไปนี้ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อพ้นกำหนดเวลาการยื่นแบบแสดงรายการต้องชำระค่าปรับด้วยภาษีบำรุงท้องที่ นำหลักฐาน เช่นโฉนด นสสาม หรือเอกสารอื่นมาตรวจสอบและชำระภาษี ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาษีป้าย ชำระภาษีตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ชำระภาษีตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูส่วนการคลัง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สาม สาม สี่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งสี่ และ หนึ่งห้า